รีวิวอุโมงค์บักพร้าว ปลูกบักพร้าวไว้กินเอง พร้าว เศรษฐกิจพอเพียงตามราชดำริของในหลวง ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ปลูกบักพร้าวไว้กินขาย ทำเป็นอุโมงค์มะพร้าว เลี้ยงกุ้งปล่อยปลา ตามภาษาชนบทในท้องถิ่น ตามภาษาชนบทในท้องถิ่น รู้สึกว่าพร้าวจะร่มรื่น ร่มเย็น อยู่ใต้ร่มเงาพระบารมี ปลูกมะพร้าวไว้กินเอง ไว้ขาย เป็นอุโมงค์บักพร้าว ปลูกทุกอย่างที่ฟางนา ปลูกทุกชาติที่กินได้ อ้าว มีปลูกต้นจากนำ ปลูกบักพร้าวอ่อนพร้าวน้อย ปลูกเป็นสวนร่มรื่นที่สุดเลย คนบรรยายก็บ่ค่อยเก่งด้วยเด้ ปลูกบักพร้าว ปลูกทุกอย่างที่ฟางนา รู้สึก พื้นที่เศรษฐกิจพอเพียง เลี้ยงปลา ปลูกบักพร้าว ที่พนัสหัวหิน ปลูกบักขาม ขามใหญ่ ขาม ปลูกไว้พอได้กินบักขามนี่ ขามใหญ่ รู้สึกว่าฝักใหญ่ดี โอ้ บักขาม อันนี้ปลูกบักขามไว้กินเองเด้นี่ บรรยาย บรรยาย ปลูกบักพร้าว ปลูกบักขามไว้กิน ตามพืชพันธุ์ธัญญาหารของเศรษฐกิจพอเพียงตามพ่อหลวง ปลูกบักพร้าวไว้กินเอง เหลือกินก็ขาย ต้นนี้น้ำหอมพันธุ์พวงร้อย อันนี้น้ำหอมบ้านแพ้ว ปลูกสองคันบ่อ ปลูกไว้สองข้างคันบ่อ พร้าวน้ำหอม ปลูก นี่ก็เลี้ยงปลา สวนข้างบ้านนี่ก็บักพร้าวดกดีเด้ โอ้โห สุกกับพวงร้อยอันนี้ ว้าว ว้าว สามสี่ทลายนี่ บ่ธรรมดา ปลูกบักพร้าว ปลูกทุกอย่างที่ฝั่งนาที่จะกินได้ ปลูกจาก ปลูกบักพร้าวน้อย ปลูกพร้าว ปลูกผักไว้กินเอง ผักสวนครัว รั้วกินได้ แต่คนกินไม่ได้ เอาไว้ดู ปลูกสะเดา ปลูกผักกูด ผักกูดก็มี ผักกูด ปลูกไว้ กินป่นก็อร่อย ตามเศรษฐกิจพ่อหลวง ปลูกสะเดา ขายได้ แล้วก็ปลูกโหระพา ปลูกผักกูด ข้างบ่อ อยู่ในใต้ร่มสะเดา ปลูกผักกูด แล้วก็ ปลูกผักกาดขาว ที่ในคันบ่อ ที่ดินทราย ขุดแล้วใช้หัวปิ้น เป็นน้ำลดละอองฝนเทียม ตามภูมิปัญญาชาวบ้าน ปลูกมะพร้าวกันที่ดินพัง ตามราชดำริ มีโหระพานำ โหระพาอันนี้ โหระพา แล้วก็ปลูกผักคะน้า คะน้าที่งามที่สุด ใส่ปุ๋ยคอก รองพื้น ถอนกำจัดวัชพืช พรวนดิน ให้ รู้สึกว่าจะงามมาก แม้กระทั่งถั่วดิน ใบกะเพรา ข้างบ่อก็ปลูกมะพร้าวน้ำหอม ปลูก ตรงนี้เป็นแผ่นตีน้ำกุ้ง ใช้มอเตอร์สองแรง แล้วก็ปลูกผัก ปลูกกล้วย เศรษฐกิจพอเพียง ตรงนี้น้ำล้นจากบ่อ เวลาสูบน้ำใส่ ปลูกอะไรไม่ได้ ต้องเว้นวรรคไว้ก่อน แล้วก็มาปลูกมะพร้าวไฟ รู้สึกว่าลูกแดงแจ๋เลย มะพร้าวไฟ สวยงามมาก ว้าว สวยงามจริงๆ นี่ก็มะพร้าวไฟกำลังจะออกลูก นี่ก็มะพร้าวหอมบ้านแพ้ว พริก ปลูก นี่ก็มะเขือพวง บักแข้ง บักแฟง มะเขือพวงนี่เอง แล้วก็มะพร้าว มะพร้าว แล้วก็มาปลูกทุกอย่างที่ขวางหน้า ปลูกผัก ปลูกผัก อันนี้ผักคะน้า ผักกระเจีย ผักแพว ผักแพว กระเจีย ผักกระเจีย แล้วก็ผักคะน้าดอก ปลูกคะน้าดอก อันนี้คะน้าดอก รู้สึกว่าจะงามมาก คะน้าดอก กาดเขียว ผักขมใหญ่ กาดเขียว แล้วก็ใบกะเพรา โอ้ ในน้ำก็ปลูกบัวด้วย รู้สึกจะ ผักกาดเขียวก็ใหญ่แล้ว ดองได้แล้ว โอเค